ไปดอยอินทนนท์แถวโซนดอยอินทนนท์เนาะใช้เวลาประมาณ เจ็ดชั่วโมงนั่นแหละครับเวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงเพื่อบวกพักด้วยอ่ะให้เก้าชั่วโมงเลยอ่ะ บรรยากาศเมื่อเช้าก็โอเคเลย ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาแต่พอ สิบโมงก็ สามสิบครับมาเจอวิวชนทางหลวงชนบทดู ร่มรื่นมากอะทุกคน <laughs> เจอเราก็ทักทายครับน้องมันมอง <laughs> แวะซื้อลำไยชาวบ้าน กินดีกว่า อ้าวกินก่อนด้วย ตอนนี้เราก็ออกจากที่พัก ไปเที่ยวดอยอินทนนท์กันเนาะตอนเช้า ตื่นตื่นมาสักพักแล้วก็ประมาณ สิบองศาแต่เมื่อคืนน่าจะเย็นกว่านี้นะประมาณแปดเจ็ดแปดองศาได้ครับ ไม่ไหวเช้าตื่นกันไม่ไหวก็เลย ออกสายนิดนึงเก้าโมงครึ่งสิบสององศายังไม่ถึงยอดดอยอินทนนท์ยอดดอยอินทนนท์อีกสิบห้ากิโลยอด สูงสุด จากน้ำทะเล เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนว่า จะขนาดไหนใช่ไปกันครับไป กันทุกคน เราขึ้นกิ่วแม่ปานกันตอนนี้
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงยอด กิ่วแล้ว เนี่ยเราจะหันไปหาวิวนะ ไม่น่าเชื่อเลยถึงตรงนั้นแล้วเราไม่นั่ง
ฉันนั่งแล้ว
โอเค
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ